สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal เล่าเกมกับ Nextom คลิปนี้ครับจะมาเล่าถึงตัวละครในเกม Eternal Evolution ที่มีชื่อว่า Orthan ไปดูกันเลยครับ Orthan นั้นเป็นตัวละครที่มีดีไซน์เป็นตัวเซนทอร์ครับ ก็คือช่วงบนนั้นเป็นคนครับ มีเขาด้วย มีหูด้วย คนตรงไหนนะถือว่าเป็นคนแล้วกันครับ ส่วนครึ่งล่างครับจะเป็นสัตว์จำเพศแบบพวกสัตว์เท้ากีบทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นช้างม้าโอ้ยช้างไม่เกี่ยวครับ ม้าวัวควาย กวางอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่อย่างตัวเซนทอร์นี้ ของ Orthan เป็นครึ่งล่างเป็นม้าครับ ดูจากหางน่าจะเป็นม้าครับ ส่วนครึ่งบนก็เป็นกึ่งมนุษย์ครับ เป็นดีไซน์ของตัว Orthan ครับ ตัว Orthan เป็นตัวละครระดับ SSS ครับ เผ่าพันธุ์ปีศาจสายอาชีพเกราะหนัก มีฉายาว่าเขย่ากีบเหล็กครับ ส่วนคำจำกัดความของตัว Orthan ก็คือป้องกันโจมตีล้มแล้วก็ฟื้นคืนชีพครับ ตัว Orthan มีการเก็บค่าพลังงานมาจากค่าความเสมอกันนั่นก็คือเมื่อตัว Orthan ครับโจมตีศัตรูให้ตายนะครับ หรือว่าโดนศัตรูโจมตีให้เลือดลดก็จะเป็นการเพิ่มพลังงานในการปล่อย skill ultimate ของตัว Orthan ครับ ไปดูกันที่ skill แรกของตัว Orthan เลยครับ เมื่อ Immortal นี่ก็คือเป็นชื่อแปลภาษาไทยมาจาก Orthan ครับ แปลเป็นไทยว่า Immortal ผมขอเรียกเขาว่า Orthan เหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าใจว่า Immortal กับ Orthan เนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับ เมื่อ Orthan อยู่ในการจัดทัพครับ จะถูกมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์เทพได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันในเหมืองครับ สามารถลงในเหมืองเผ่าพันธุ์ได้ทั้งเผ่าพันธุ์เทพแล้วก็เผ่าพันธุ์ปีศาจครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครลูกครึ่งครับ ได้ทั้งปีศาจและก็เทพครับ หลังจากที่ฮีโร่เกราะหนัก เผ่าพันธุ์เทพ หรือเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ย ตัวอื่นในทีมเราเนี่ยครับ ตายเมื่อไหร่ครับ ตัว Orthan ครับจะเปลี่ยนตัวละครเพื่อนเราตัวนั้นครับให้กลายเป็นจิตวิญญาณของตัว Orthan ครับเปลี่ยนร่างมาเป็น Orthan เช่นกันครับจะมีลักษณะเป็นเหมือน Orthan นะครับ แต่ตัวสีแดงครับ โดยจิตวิญญาณตัวนี้ครับ จะสืบทอดความสามารถครับของฮีโร่ที่ตายนะครับ ไม่ใช่สืบทอดความสามารถของตัว Orthan นะครับ 80% ของฮีโร่ที่ตายตัวนั้นครับ ที่จะสืบทอดมาก็จะมีครับการโจมตีป้องกัน HP ความแม่นยำการเพิ่ม damage และการลด damage ครับ เริ่มแรกนะครับ ตัวจิตวิญญาณที่มาเนี่ยจะมีพลังงานติดตัวมาด้วยอยู่ที่ 200 หน่วยด้วยกันครับ และตัวละครที่แปลงร่างมาครับจิตวิญญาณตัวนี้จะสามารถใช้ skill ultimate ของตัว Orthan ได้ด้วยครับ น้ำวนแบ่งแยกและก็อีกหนึ่ง skill ครับก็คือ skill ที่มีชื่อว่าเหยียบย่ำแบบไร้เยื่อใยก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ และจะมีการได้รับเอฟเฟกต์เบี่ยงเบน damage ด้วยนะครับ โดยจิตวิญญาณตัวนี้ครับจะคงอยู่เป็นระยะเวลา 30 วินาที และสามารถอัญเชิญได้เนี่ยสูงสุดคือ 1 ครั้งครับระหว่างการต่อสู้ทั้งหมด ในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นครับจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการสืบทอด status ต่างๆของจิตวิญญาณนะครับยิ่งเลเวลเยอะขึ้นยิ่งสืบทอดได้มากขึ้นนั่นเองครับ ก็คือครับหาก ในทีมเราครับมีตัวละคร เกราะหนักที่เป็นเผ่าพันธุ์เทพหรือพันธุ์ปีศาจอยู่ในทีมเราแล้วเกิดตายนะครับ ก่อนที่ Orthan จะตายเนี่ยตัว Orthan ก็จะเปลี่ยนตัวละครเพื่อนเราตัวนั้นไปให้กลายเป็นร่างจำแลงจิตวิญญาณเขาครับมีร่างกายเหมือนกับตัว Orthan เลยครับแต่จะมีสีแดงนะครับ และจะสืบทอดความสามารถครับ status ต่างๆมาจากตัวละครที่ตายนะครับไม่ใช่ตัว Orthan นะครับ แต่ตัวละครที่จำแลงมานะครับจะสามารถใช้ skill ของตัว Orthan ได้ครับไม่ว่าจะเป็น skill ultimate หรือว่า skill common skill ครับเหยียบย่ำไหลเยื่อใหญ่ก็สามารถใช้ได้ คราวนี้ไปดูกันที่ครับเอฟเฟกต์พรสวรรค์นะครับหากเราอัพจะส่งผลทำให้ skill นี้ครับ หากมีครับในตอนเริ่มต้นหากมีจำนวนฮีโร่ครับที่เป็นเผ่าพันธุ์เทพหรือพันธุ์ปีศาจครับฝ่ายเราครับ ทุก1ตัวครับจะเป็นการเพิ่ม Max HP ให้แก่ตัว Orthan เนี่ยตัวละ 5% ครับ ซึ่งอันนี้ครับไม่สนนะครับว่าเป็นสายอาชีพอะไรครับขอให้เป็นตัวละครเผ่าพันธุ์เทพหรือพันธุ์ปีศาจก็ได้ครับ ก็จะเป็นการมาเพิ่ม Max HP ให้แก่ตัว Orthan ครับ ไปต่อกันที่ เอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวครับ หากเราอัพจะส่งผลทำให้ครับจิตวิญญาณครับเมื่อเกิดมาครับปกติเนี่ยจะมีค่าพลังงานติดตัวมาอยู่ที่200หน่วยครับก็จะกลายเป็นติดตัวมาอยู่ที่600หน่วยครับและเพิ่มจำนวนการเชิญได้ครับจากแค่1ครั้งครับในงานต่อสู้จะกลายเป็นทั้งหมด3ครั้งครับใน1การต่อสู้ครับ สามารถจำแลงตัวมาได้เนี่ย3ตัวด้วยกันครับ อันนี้คือ skill แรกของตัว Orthan นะผม ไปต่อกันที่ skill ต่อไปครับเป็น skill ที่มีชื่อว่าคำสาปแช่งของปีศาจครับเป็น skill เรียกชัยครับ เมื่อตัว Orthan ตายครับ จะฟื้นคืนชีพทันทีครับโดยมี HP ตอนที่ฟื้นคืนชีพมาเนี่ยอยู่ที่ 70% และพลังงานอีก200หน่วยครับ ตลอดการรบครับเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับคือตายฟื้นได้1ครั้งครับ ครั้งแรกครับที่ HP ต่ำกว่า 70% เมื่อไหร่ครับ ตัว Orthan จะเปิดเอฟเฟกต์เบี่ยงเบน damage ครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ครับจะลด damage ที่ตัวเองได้รับลงถึง 50% ครับ ในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นของ skill นี้ครับจะเป็นการเพิ่มครับ เปอร์เซ็นต์ HP ตอนฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับยิ่งเลเวลเยอะตอนฟื้นคืนชีพก็ยิ่งได้ HP ที่เยอะขึ้นครับ ก็สรุปก็คือเป็น skill ตายเกิด1ครั้งครับของตัว Orthan ครับ ไปดูกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับเมื่อเราอัพครับ จะส่งผลทำให้ครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นครับตัว Orthan จะรับเกราะครับ เป็นปริมาณ 50% ของ max เลือดของตัวเองนะครับซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา 12 วินาทีครับ คือได้รับเกราะตอนเริ่มเกมนั่นเอง ต่อไปครับ เอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวครับหากเราอัพจะส่งผลทำให้ skill นี้ครับ หลังจากฟื้นคืนชีพแล้วเนี่ยจะรับพลังงานจากปกติ 200 หน่วยกลายเป็น 600 หน่วยครับ คือตื่นมาซัด ultimate ต่อได้เลยทันทีครับ ไปต่อที่ skill ต่อไปครับ เป็น skill ที่มีชื่อว่า เหยียบย่ำแบบไร้เยื่อใยครับ เป็นอีกหนึ่ง skill ครับที่ร่างจำแลงก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ตัว Orthan ครับจะกระทืบพื้นครับสร้าง damage เท่ากับ 28% ของ max เลือดของตัวเองครับ ซึ่ง damage นี้ครับจะเป็น damage วงกว้างครับ ซึ่งจะโดนศัตรูที่อยู่รอบๆทั้งหมดครับ และทำให้มีโอกาสพื้นฐานอยู่ที่ 60% ครับ ที่จะให้ศัตรูเหล่านั้นครับล้มลงครับ โดยครับเปอร์เซ็นต์ตัวนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยการเพิ่มค่าความแม่นยำให้กับตัว Orthan ครับ ตัว damage ครับของ skill นี้ครับไม่สามารถติด critical ได้ครับ และ damage นี้ครับจะส่งผลทันทีครับ ไม่สามารถนำไปหักล้างได้ในภายหลังครับ เพราะจะมีตัวละครบางตัวครับที่มี skill ความสามารถในการโดน damage แล้วเนี่ยจะไม่ลดทันทีครับ จะค่อยๆหักออกในภายหลังครับ แต่ skill นี้ของตัว Orthan ครับ ไม่อนุญาตให้หักออกภายหลังครับ โดนแล้วต้องลดเลยนะครับ และในแต่ละเลเวลที่เพิ่มขึ้นครับ จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ damage นี้ครับตามเลเวลของ skill ครับ ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลให้ skill นี้ครับสามารถหยุดเอฟเฟกต์บุกทะลวงได้ครับ ตัวละครประเภทสายอาชีพ assassin ลอบสังหารหรือว่า vanguard กองหน้าครับ ที่มี skill ในการพุ่งเข้ามาโจมตีครับ หากโดน skill นี้เข้าไปครับ จะหยุดใช้ skill นั้นทันทีครับ ถือเป็นการขัด skill ของทั้งสองสายอาชีพนั้นครับ ไปดูที่เอฟเฟกต์อาวุธเฉพาะตัวครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้ครับ ทุกครั้งเมื่อ Orthan ครับได้รับ damage ครับ cooldown ในรอบถัดไปของ skill เหยียบย่ำแบบไร้เยื่อใยนี้ครับจะลดลง 1 วินาทีครับ ก็คือทุกๆ ครั้งที่โดนโจมตีครับ จะเป็นการไปเร่งครับ cooldown ของ skill นี้ให้ปล่อยได้เร็วขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่เองครับ หาก Orthan ไม่ตายซะก่อนนะครับ ก็จะสามารถเร่ง cooldown ให้กับ skill เหยียบย่ำแบบไร้เยื่อใยได้ครับ ไปต่อที่ skill ultimate ของตัว Orthan ครับเป็น skill ที่มีชื่อว่าน้ำวนแบ่งแยกครับ ตัว Orthan ครับจะใช้ใบมีดหมุน สร้างลมหมุนครับ และดึงดูดศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาครับ สร้าง damage เท่ากับ Max HP 30% ของตัว Orthan ต่อศัตรูครับ และลดเอฟเฟกต์เกราะของศัตรูลง 50%ครับ การลดค่าเกราะในโหมด PVE จะไม่เกิน 100%ของ max เลือดของตัว Orthan ครับ ทันทีหลังจากนั้นครับจะเกิดซอกเขาขึ้นนะครับ สร้าง damage อีกครับ เท่ากับ Max HP 34%ของตัว Orthan ให้กับศัตรูตลอดทางครับ และมีโอกาสพื้นฐานอยู่ที่ 60%ครับที่ทำให้ศัตรูนั้นล้มครับ เช่นเดิมครับก็คือเปอร์เซ็นต์ตัวนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้ตามค่าความแม่นยำของตัว Orthan ครับ damage ของ skill นี้ไม่สามารถติด critical ได้ครับ และจะมีผลทันทีครับ ไม่สามารถหักล้างได้ในภายหลังครับ ในแต่ละเลเวล skill ที่สูงขึ้นครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครับ skill damage ครับให้แรงขึ้นตามเลเวลของ skill นั่นเองครับ ไปต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับ หากเราอัพจะส่งผลให้ skill นี้ครับศัตรูที่ถูกโจมตีด้วย skill นี้ครับ จะได้รับเอฟเฟกต์รักษาและเกราะลดลง 50% เป็นเวลาถึง 6 วินาทีด้วยกันครับ ก็คือได้ buff เบาลงนั่นเองครับ ส่วนอาวุธเฉพาะตัวครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลให้ skill นี้ครับ เมื่อเราปล่อย skill ออกมาครับฮีโร่เกราะหนักของเผ่าพันธุ์เทพและเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดครับและจิตวิญญาณของตัว Orthan ครับ จะสร้าง damage แรงขึ้นอีก 24% ซึ่งซ้อนทับได้มากสุดถึง 3 ขั้นด้วยกันครับ ก็เป็นการ buff ครับ เมื่อใช้ skill ultimate ก็เป็นการ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับที่เป็นอาชีพเกราะหนักครับ ทั้งเผ่าพันธุ์เทพแล้วก็เผ่าพันธุ์ปีศาจครับ แต่อาชีพเกราะหนักของเผ่าพันธุ์เทเลนมนุษย์เนี่ยไม่ได้รับ buff นี้นะครับ จะ buff แค่ เทพและปีศาจเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับ ที่มีเงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะนิดนึงครับ จะเก่งก็ต่อเมื่อในทีมนะครับ เป็นทั้งเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์เทพนั่นเองครับ และนี่ครับคือ skill ทั้งหมดของตัว Orthan ครับ ไปดูกันว่าครับตัวเกมแนะนำครับตัว Orthan ไว้อย่างไรกันบ้างครับ ไปดูกันที่กลยุทธ์นะครับ ตัวเกมแนะนำให้ Orthan ครับยืนในแถวหน้าเลยนะครับ ส่วน status ที่ตัวเกมแนะนำก็จะมี HP ครับค่าความแม่นยำแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บครับ ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ที่ตัวเกมแนะนำมี 3 เซตด้วยกันครับ ก็จะมีเซตเคียวครับ จ้องหาโอกาสครับ เซตพื้นฐานของตัวละครที่มีการโจมตีล้มนะครับ เมื่อใส่ 4 ชิ้นครับ จะลด damage 15% ครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill เอฟเฟกต์โจมตีล้มครับ จะเพิ่มพลังชีวิต สูงสุดอีก 5%ให้แก่ตัวเองครับ ซึ่งซ้อนทับได้ทั้งหมดเนี่ย 4 ครั้งก็คือเป็น 20%ครับ พร้อมทั้งฟื้นฟู HP ที่เสียไป 20%มีผล 1 ครั้งในทุกๆ 10 วินาทีครับ ฟื้นเลือดได้อีกทุก 10 วินาทีครับ 20%ส่วนอีก 2 เซตที่ตัวเกมแนะนำก็จะมีเซต Hawkeye ครับ ที่เพิ่มค่าความแม่นยำ 40%เมื่อใส่ 2 ชิ้น และก็เซตหัวใจครับรังสีรุนแรงเมื่อใส่ 2 ชิ้นจะเพิ่ม Max HP อีก 15%ครับ อันนี้คือที่ตัวเกมแนะนำครับ คราวนี้ครับ ไปดูกันครับว่า Orthan ครับ เซนทอร์ขากีบของตัว Nextom ครับบิวมายังไงกันบ้างครับ ขอหาน้องเขาสักนิดนึงก่อนนะครับ นี่ครับ เซนทอร์ของตัว Nextom ครับไปดูที่อุปกรณ์สวมใส่กันเลยครับ ผมเลือกใส่ครับ เป็น 2 เซตใหญ่ครับก็คือ 4 ชิ้นกับ 2 ชิ้น 4 ชิ้นผมเลือกใช้ตามที่เกมแนะนำนะครับเซตเคียวครับจ้องหาโอกาสครับ4ชิ้นส่วน 2 ชิ้น ผมเลือกเป็นรังสีรุนแรงครับเพราะว่าค่าความแม่นยำของตัว Orthan ของผมเนี่ยผมบิวมาจนถึง 200 ค่าความแม่นยำแล้วคือจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับในการโจมตีล้มเพิ่มขึ้นอีกเท่านึงครับจากปกติเนี่ยพื้นฐานอยู่ที่ 60% นะครับส่วนใหญ่ครับก็จะกลายเป็น 120% ครับซึ่งเกิน 100% ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ สามารถทำค่าความแม่นยำตัว Orthan ได้ถึง 200 แล้วเนี่ยผมก็เลย มาเน้นครับที่ค่า Max HP ด้วยชุดรังสีรุนแรงแทนนะครับ ส่วน status ครับของอุปกรณ์สวมใส่ครับเหมือนเดิมนะครับ 3 ชิ้นบนครับ อาวุธเสื้อและกางเกงครับก็จะเป็น main status ที่คงที่อยู่แล้วนะครับ อาวุธเป็นโจมตีครับ เสื้อเป็นป้องกันและก็กางเกงเป็น Max HP ครับ ส่วน sub stat ครับ ผมก็จะเน้นไปที่ HP นะครับเป็นหลักครับ แล้วก็ค่าความแม่นยำครับ ตามมาด้วยลดอาการบาดเจ็บครับ เพื่อให้ค่าความแม่นยำถึง 200 นะครับ ก็จะเน้น 3 ค่านี้เป็นหลักทั้ง 3 อุปกรณ์เลยทีเดียวครับ ส่วน 3 ชิ้นล่างครับ ถุงมือครับ ผมเลือก Main Status ครับ เป็น Max HP 50% ครับ ส่วน Sub Stat เหมือน 3 ชิ้นบนเลยครับ เน้นเป็น HP ความแม่นยำแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บครับ ส่วนหมวกครับ ผมใช้ Main Status ครับ เป็นแม่นยำ101นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ไม่จำเป็นต้องไปหาค่าความแม่นยำอีก101นะครับ ใน Sub Status ครับ ผมจะได้เป็นเน้นในเรื่องของ HP ได้นะครับ ก็จะเป็นหมวกครับ ความแม่นยำ101ส่วน Sub Status ของหมวกก็จะเป็นครับ Max HP ครับลดการบาดเจ็บหรือค่าความแม่นยำส่วนรองเท้าครับ ผมเลือกใช้เป็นเพิ่มครับ HP อีก 50% นะครับ ส่วน Sub Stat เหมือนเดิมนะครับ เป็น HP ครับลดอาการบาดเจ็บหรือว่าแม่นยำก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีครับ และนี่ครับคือตัว Orthan ครับ เซนทอร์ขากีบครับที่ผมบิวขึ้นมาครับ ใส่อุปกรณ์ประมาณนี้เนาะ และก่อนจบไปครับ ขอเอาเซนทอร์ครับ ไปโชว์ให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งรอบครับ โชว์ในด่านธรรมดาแล้วกันนะครับ โอเคด่านธรรมดา ก็ผมเลือกครับ ก็จะมี ตัวเซนทอร์หนึ่งตัวครับ แล้วก็ ตัว support นะครับ ประจำทีมของสายอาชีพแท้งนะครับ ก็คือคานิสครับ ส่วนอีก 3 ตัวครับ เพื่อนคู่หู ผมเลือกเป็นเกาะหนักทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณลุงผู้เฒ่าเต่าอาคอนนะครับ หรือตัว แท้งเกาะหนักอีกตัวหนึ่งคือคาเบน และก็อีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวที่ผมเลือกมานะครับ เพื่อใช้ โชว์ skill จิตวิญญาณนะครับของตัว Orthan ครับ ก็คือไซด้าครับตัวนี้ ผมเลือกมาโดยที่ไม่ได้ใส่ชุดป้องกันอะไรเลยนะครับ จุดประสงค์เพื่อให้ไซด้าตายครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ skill หากมีตัวละครเกราะหนัก เผ่าพันธุ์เทพหรือพันธุ์ปีศาจของฝั่งเราตายเมื่อไหร่ครับ จะเสกครับกลายเป็นจิตวิญญาณของ Orthan นะให้เพื่อนได้เห็นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ขอปรับความเร็วเป็น1นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวไซด้าครับตายเมื่อไหร่ครับ ตัว Orthan ก็จะเสกตัวไซด้าเนี่ยครับให้กลายเป็น จิตวิญญาณของ Orthan หนึ่งตัวนี่ครับอย่างที่เพื่อนเห็นตัวสีแดง สามารถใช้ skill ultimate ได้เหมือนกันครับนี่ตายไปแล้วนะ อันนี้คือ skill จิตวิญญาณครับเปลี่ยนเพื่อนให้เป็นจิตวิญญาณตัว Orthan นี่ แต่ skill ultimate ของตัว Orthan ครับเมื่อใช้ครับจะเป็นการดึงครับตัวละคร คู่ต่อสู้ให้มารวมเป็นกระจุกเดียวกันครับเดี๋ยวดูตอนใช้ ultimate ครับ จะดึงมาที่ Orthan ครับ ตัวลุงผู้เฒ่าเต่าผลักออกไปตัว Orthan ก็ดึงเข้ามาครับด้วยตัว skill ultimate ก็เป็น unique skill ของตัว Orthan ครับ บาง content ครับหรือบางจังหวะบางทีมที่เราจำเป็นต้องใช้ในการรวมคู่ต่อสู้ให้มารวมเป็นกระจุกครับเพื่อให้ตัวอื่นทำ damage เนี่ยตัว Orthan ก็มีความจำเป็นครับที่ใช้ skill ดูดเนี่ยครับ ultimate ของเขาในการดูดคู่ต่อสู้เข้ามา โอเคครับ ก็ดูกันหอมปากหอมคอกันประมาณนี้แล้วกันครับผม ก็ก่อนจากกันไปครับ เล่าเก่งกันที่ทำคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับไม่มากก็น้อยครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทำในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ครับ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับในภาวะสงครามนี้นะครับ ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันครับผม